ถึงไหม ถึงเบอร์แคมป์ ยิง หนึ่งประตูต่อสองครับ เดนิส กลับมา ยิง สองประตูต่อสามครับ เหลือทด เซดอฟ โอ้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขึ้น ได้ไหมมุมนี้ สุดสวยครับลีโอเนลเมสซี่ eFootball Mobile เดือดทุกนัด ซัดทุกแมตช์ดูได้ที่ YouTube Channel GAME ARAI สวัสดีครับ มาพบกับผม GAME ARAI นะ วันนี้มาเล่นลีกดิวิชั่นสี่ครับ ตอนนี้มีอยู่เก้าแต้มแล้วเตะไป ห้า หก หกแมตช์แล้วมีอยู่เก้าแต้มครับ ขาดอีกแค่สามแต้มครับ นี่แมตช์ที่เจ็ดแล้วนะ ขาดสามแต้มจะมี สิบสองแต้มครับ รอจากโซนตกชั้นนะ ฟิตมาต่อเตะ ฟิตก็ลงมาครับ คิดว่าฟิตก็ลงมา ดิบบรีก็ฟิตครับ ดับบา โตฟิต เอาซิโก้มาปีครับ ซิโก้หรือตอตตีดี ตอตตีเด้อ ซิโก้ไปคุม แดนกลางเลยมันจะเฟียวอ่ะนะ อ่างั้นกลางรับไปต้องมีครับ กองหลังผมไม่มีนะ เฮ้ยเออร์วินไม่เอาชอบ เอตัวนี้มากว่ะ ชองเดราชองเดราเออชองเดรา อีกไหมใครฟิตฟิตไหมไม่มีนะไม่มีปลายครับ ดูเสื้อ ผมมาดริดนะเจอบาเยิร์น อ่าทีมเยือนครับมาดริด ดูทีมเขา สี่สามสามครับ position game จะขอบอลโหดไหมจะหาบอลเจอไหมผมไปดูในเกมเลย ไม่ค่อยชอบนะพวกคอบอล น่าเบื่อ เหมือนแม่งมันอยู่คนเดียว เออ ผมไม่สนุกด้วยหรอกต้องมาวิ่งไล่หาบอล คนเคาะเก่งก็เก่งเก่ง
Well, there's no doubt that this is a game which holds a special place in the minds of the footballing folk in this part of the world.
แต่ผมมันไม่ใช่สไตล์ขอบอล เนี่ยใจร้อนเนี่ย จะยิงเขาอย่าง เดียวเลย จะแทงขึ้นหน้ายิงอย่างเดียวเลย
Expectations rising, evidently the crowd hoping to be treated to a special contest. It is the perfect backdrop for the players to walk out to.
โอเคครับ เป็นบาเยิร์นเริ่มเคลียร์ บอลก่อนครับ
And the match day
หรือว่า position โถ
he's caught it there, it's a free kick.
มันเอาวายนี่ว่ะ มันลอกสไตล์มาลอก player style มา ทีมสไตล์เออ
And it's Jordi Alba. Nice ball, and he's in here.
ชึบแม่โตริโอจิ้มออกมาได้ครับไป เฮนเดส
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
มาครับตอติ ฝั่งนู้นเอ้าเฮ้ยเขามา
Well, the further he went, the more attention he attracted.
ดักถูกแล้วนะ แต่ไม่ทัน
There was just way too much pressure for him to get the shot away.
ไม่ถึง ดิบเบอรี่ปันโอ้ย
Ribery!
คาซิยัสรับไม่ได้ครับ
And he looked every bit the assured keeper there.
เอาไงเอาไง
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
แย่งนะครับโอเค
Neymar.
เอ๊ะไม่ถึงโอเค
It'll be a throw-in.
เป็นบอลทุ่มของเราครับ นี่ไง protection เหรอ protection เกมเหรอ นี่ไง <laughs> สะใจปะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วผมอะ
Ribery, he's left his man.
ว้าวได้มุม ครับ
Madrid claiming a corner, and the referee concurs.
เบอร์รี่ แต่ไม่ผ่านนะถ้าผ่านนะปั่นแล้ว
Madrid with the corner,
เอาชองเดล่าเปิดโค้งไป
first.
ใครเนี่ย เอโต้โอ้โห
That's masterful defense.
โอ้ยเคลียร์เลย
Bayern Munich can start a counter here.
โอเค อืมช่องช่อง
It's a pretty loose pass.
ช่องผม
Now it's Ribery.
สุดอยู่แล้วช่องผมอะเอ้าริเบอรี่พลาด แล้วช่องผมหลุดด้วยช่อง
Can he latch onto this?
โอเค
Oh, no joy this time.
บาเลซี่
Baresi.
บาเลซี่ บาเลเวต ไปครับตัตติ
And it's Totti.
อื
And Maicon.
ม เฮ้ยไมคอนอุ้ย ดึงกลับไม่ทัน
Fiddles it through.
โอเค เฮนเดส อ้าวชิบหายแล้วมายังยังยังไม่ชิบหายนี่ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วโอเค อ้าว ไป ตัวเร็ว ไมคอน มา
Nedved.
อ้าวอะไร
The most accurate pass.
ครับนิดเวท โอเค เอ้า อุ้ยเสียวแวบ
Nedved. Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
โอ้ครับฝากมา โอเคครับกิฟเว่นเออออกมาบ้าง
Mbappe.
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up.
ปกติเขา จะไม่ออกนะกิฟเว่นอะ ถึงไหม ลิเบอรี่ ซิโก้
He's got space.
เปร่ โอเคบล็อกไม่ได้ครับ
He's had a... They've got to be quick to recover this.
ยังไม่ออกคืนมา
Neymar. Rice.
อ้าวปิดแล้วปิดแล้วผมปิดแล้ว
They'll want to make the most of this turnover.
โอ้โอ้ยขึ้นมาสูงจัง โอเค
And it's Eto'o.
โอ้โหไปไม่ได้
Rice, too strong for his opponent.
ดีเคนไลท์ อึ๊บโอเค
Pass is intercepted.
ได้ไหม อุ้ยพลาดช่อง
Well read, nice interception.
ช่องหลุดตำแหน่งอีกแล้ว <laughs> เติมแล้วก็ลงด้วยช่อง
Look, it's a, it's a run defences dislike, but the timing has to be spot on.
There will be one minute added time. And here's De Bruyne.
โอเคช่องผมแน่นอนอยู่แล้วโอเคครับกรรมการกระเป๋าหมดครึ่งเวลาแรกไปครับ
We hit half-time. Well, there it is, half-time.
เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์
Not a bad watch by any means.
เดี๋ยวก็มีฉาก
And the efforts of both sides have been good, but neither have been able to penetrate.
ช็อตเสียวๆเลยนะ
And so we reach the break.
มีริบเบอรี่ปั่นไปลูกเดียวมัน
Game remains
มันก็ไม่เสียวไม่ปัดเสียวไม่ได้ปัด
goalless.
เซฟง่ายเลย
Well, after forty-five minutes, it is still goalless. A change perhaps after half-time.
If you're just back from your break, you've missed very little of the results in the second.
นี่ช่องนะครับเอาช่อง ช่องนะครับ ไม่ง่ายนะครับช่องอ่ะ
Well, that first forty-five minutes didn't deliver as we'd hoped. Lots of effort, but a, a lack of quality with the finishing has left us hoping that someone can step up and produce something a little more magical.
โอ้ยพลาดว่ะ ชาบี้ ช่องอีกแล้ว ช่องเก็บครับฝั่งนี้ โอ้ช่องดูดีมากอะ
Xavi. And that interception was most necessary.
เล่นดีมากเลยช่อง ชอบจัดเลย ตัวที่ไม่อยากได้ชอบเล่นดีนะ กูตีอย่างเงี้ย
Oh, that's wonderful alertness.
กูตีอย่างเงี้ยไม่คิดจะเอาเลยนะ
Goalkeeper's ball.
แต่เปิดได้มาไง จริงตอนตามกูตีตามเอ่อชา ชาบี้มากกว่า
Zico. Ribery. Oh, good read.
อืมไปแล้ว position เกมอืมเกือบแล้ว
Anthony.
The attendance for this match was seventy
Baresi.
โอ
thousand nine hundred eighty-seven.
้
Oh, they could be caught out here.
โอ้โห
He's found a way through.
เอ้ย
But
โอ้โห โดนเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คีเลียนเอ็มบัปเป้
the net.
อ๋อไม่อยู่อ่ะ
Breakthrough strike.
บังไม่อยู่ครับ
Yeah, the touch before the finish is so often the critical part, and we've just seen an example.
โอ้
Bayern Munich get themselves into the lead.
ช่อง
Look, experienced voices need to be heard now, along with good purpose and urgency, and they can get right back into this.
ซิโก้ มา โอ้นี่เล่นไปไม่ได้ ชิบหายละเป็นบอลสวน
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
บาเยิร์นได้สวน ช่องยังไงช่อง
This is a really front-footed approach.
โอเค
Well, the question now is whether they can sustain it.
Madrid finding their passes. And the ball, it's...
ซิโก้โอ้ยซิโก้ โอ้เสียดายมาก
Well, he should have done better, and he knows it.
โอเค ไม่เป็นไรเปลี่ยนตัวแล้ว
Yeah, it's good movement, though. A bit unlucky he couldn't actually steer it goalwards.
ไม่เอาแล้ว ไม่ต้องเล่นแล้วพวกเองอะตีลงมาได้ไหมเบอร์รี่ไปได้อยู่เอาดาบิดบิยาเลยแล้วก็เปลี่ยนอะไรไหมปรับอะไรไหมตอนแรกเข้ามาสี่สามสามนะโอเคยังสี่สามสามเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยชุดเดิมเลยเราก็แผนเดิมครับแต่ขยับตำแหน่งกันนิดหน่อยเอาลิบลี่มายืนขวาดีกว่าอยู่ซ้ายไม่ค่อยผิวอ่ะไม่ซ้ายต้องบียาครับดาบิดบียาซ้าย
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
Well, Peter, I don't think there's anything tactical or injury-related here. I think it's just all about the push for the goal now.
Position เกม อืมแหมเกมนำมันเลี่ยนจริง
Coming on the field, number six,
And he stands tall, impenetrable.
อยากยิงมันจังเลย
Mohamed Salah. Number twenty-three, number ten,
And it's Totti.
โอ้โห
It's run loose here.
Erling Haaland. Substitution.
Now it's Haaland. Interesting ball. And he's picked it up out wide.
โอ้โห ถีบเลยเหรอฮาแลนด์
And that would have been game, set and match.
กระโดดถีบ เลย
Well, for me, he seems to be playing with a lot more zest now. He does look the most likely to grab that second goal cushion.
บีย่าไป ไม่ถึงบีย่าตอตตี้นี่ก็ไม่เหนื่อยนะอยากเปลี่ยนออกแล้วตอตตี้โอ้เจริโอผมเหนื่อยมากอะ <laughs> ลิเบอรี่ก็หมดแล้ว
Nedved. And that's been intercepted.
โอ้ยติดอีก
Well, there's plenty to like about this approach. Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you.
อืมต้องยิงแล้ว เจาะยากเหลือเกิน โอ้ โห
Still no way through. The defending here is resolute. Nedved. Xavi. It's a good spell of possession, this.
โอ้โห
I thought it was going to happen then. How many more chances can they realistically expect now?
อ้าวบาเลซี่พลาด
Two added minutes has been indicated.
โอเค เอ้าอย่าไปแย่งกันดิ
Positioning was spot on.
ทีมเดียวกัน ดูสีเสื้อสิ สีเหมือนกันเลย
David Villa.
โอ้โหเอ้ยตอตติไม่ค่อยเสียวเลยแพ้ไปครับโอ้
And that's it. So
เกมนี้เล่นไม่เข้าอืม
nil. Enthralling game.
ฉุนแล้วนะ
An agonizingly narrow defeat.
Well, there's no shortage of effort and commitment from them. They were just undone by that second half goal.
ยิงไป ลูกเดียวเอง มาต่อเลยครับ ต่อเกมที่สองครับ แพ้ไป นี่เป็นแมตช์ที่แปดแล้วนะ ต้องหนีจากโซนตกชั้นแล้ว เลื่อนชั้นบ้างไม่ได้ไง อย่าไปลุ้นเลื่อนชั้นบ้างอะ อ่า ไปเยือน เอซีมิลานครับ อิตาเลียนหวานเจี๊ยบ ผมไม่มีใครฟิตแล้วป่ะ เอาคาเบโซ เดโก้มา กูตีกับซิโก้อีก เอากูตีก่อนแล้วกันลูกรัก รักคู่แหละ กูตีกับซิโก้ เบิร์กแคม ซิโก้มา โอเค อ่ะงี้แล้วกันพวกเองอ่ะ เบอร์แคมผมไม่ชอบยืนฝั่งนี้ครับเบอร์แคมอะ ดอกบามา โอเคพอพวกนี้มันเลี้ยงไม่เก่งหรอกพวกนี้ต้องแทงให้จ่ายดอกบาพลิกยิง มีกูตีก็ทะลุทะลวงหน่อย กูตีนี่เติมเก่งมากเข้ากรอบเก่งมากแต่ซิโก้ไม่ค่อยเข้ากรอบครับจะยืนคุมโซน คุมแถวเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ย คุมหน้ากรอบอะ แล้วก็ตัดบอลดีครับซิโก้แต่กูตีนี่ขึ้นลงเลย เข้ากรอบด้วยกูตีอะ ทะลุทะลวงอะ หาตำแหน่งดีมากกูตีแต่ซิโก้นี่จะคุมเกมคือแบบจะแย่งบอลดีอะ ถ้าเสียบอลปุ๊บกูซิโก้นี่ไล่บอล แล้ว
So the wait is over, we can finally get going.
ไล่แย่งบอลขึ้นมาได้แล้ว
Welcome to everybody who has joined us for this unmissable game. Hugely anticipated, hugely hyped,
จะเป็นไงมิลานไปดูในเกมเลยครับ
undoubtedly the place to be at this moment in time.
เยือนมิลานเฮ้ยนะเป้นี่ฮิตจริงๆอะ
And the mood is boisterous.
สูตรเหรอ
It is a perfect ambience for the central characters
ชิบหายละ
who are ready now to perform.
อะไรวะ <laughs> อะไรวะ
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
เซ็งเลย โดนไวเกิน
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages. He struck one, and he looks hungry for more.
Oh, beautifully dispatched.
ปึ๊บ เบอร์แคมป์
There was no reaching that.
Well, Peter, I think the
กูตีนี่ไงโอ้โหกูตี
Backward it goes, and he's in on goal.
ชองเดล่าโอ้โหสับไปอย่างสวยงามมากชองเดล่าลูกรัก
Oh!
โอ้โหสุดจริงๆ
A finish right from the top drawer.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาไปดูเราก็ไม่ดูดิ เออเราอยาก
The crowd demanded and
ชองเดล่าครับ
thrilled to oblige.
แน่นอน
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that.
มอง ข้ามของไปไงเอาพลาด
I think he's a bit unlucky in that instance.
บาเลซี่บาเลซี่ก็ชอบพาบอลขึ้นมานะ
Madrid grab the equaliser and we're all square.
พาขึ้นก็พา ลงไปด้วยครับ
Oh, I think the coach will really be annoyed with that. The players were still thinking about their goal. They just got caught napping.
กูตีอืมจะถึงกูตีก็ไปอีกอะกูตีใส่ทะลุทะลวงแล้วครับ เติมดีมากเอ้ยโอเคเดโก้มา
And it's Zico.
ซิโก้พลิกไป ไปไม่ได้ครับ
Oh, good read.
เอาเราฮู้ โอ้ไม่ถึง เบาไปหน่อย
And now the breakaway. Could have been dangerous, but it came to nothing.
โอเค ไมคอน ไมคอนรับดีแต่เติมยังไม่เห็นนะ มาชอง
Condela.
เอ้ยโคตรรู้มากอะ
He's made good progress from a deep position.
เดอะบอยด้วย โอ้โหโอเคครับกิฟเว่น
And into the grateful arms of the keeper.
เฮดักบา
And they can counter here.
Bergkamp.
เอาชิบหายแล้ว เฮ้ย ไม่ถึง
And it's Messi.
ขึ้นผิดฝั่งบ้านี่มันชองนะครับ
Tilt down the right-hand side. Deco. Pressure already building up here. The pressing's intense and it's paid off.
อ้าวชอง เพื่อนจ่ายไม่ดี ชองไม่ผิดครับ
Baresi cuts out the pass.
เฮ้ย
Pass isn't the best. He's free, he has got space.
อื ม เคลียร์
Fair tumble under that challenge.
ไปดิ ไปดิ ไปอีกทีดิ ซิ โก้ เข้าในเลยเข้าใน
Looking to break out here.
เข้า ใน
He might be in here. It's Zico!
โอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับ ซิโก
There's a goal!
้
And the comeback
โอเคโอเค ซ้ำอีกที
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
ไปเขาไปดูเราอย่าไปดูเลย นะ มัน จะ พาเขาหัวร้อนมาเปล่าแต่ใจจริงๆเราต้องทำให้เขาหัวร้อนไว้
Madrid take the lead.
เอาไม่เอาไม่เกมหน้าต้องดูไม่ได้ ละ
Yeah, they deserve great credit for turning things around, but they'll now need the defensive resilience to equal that attacking flair.
อีกลูกดูเลย ซิโก้ไม่ค่อยวิ่งไง ต้องทำชิงขึ้นมา ต้องให้ขึ้นมา
Defenders on the back foot.
ซิโก้ถึงจะขึ้น ต้องเรียกขึ้นมา เนี่ย
They'll want to make the most of this turnover.
ต้องเรียกให้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
Looking for options for movement.
เฮ้ย ไม่ได้ละ
Kyle Walker.
ปล่อยปล่อยเคาะไปเคาะไปเลย
Oh, easy pickings there.
ซิโก้ พลิก
Zico.
อุ้ยหูโรดี้ สุดเกิน
That is a little undercooked.
Two added minutes has been indicated.
ช่อง ชิง
Candela.
หนึ่งสอง
Passes coming off in quick succession here.
คัมเบล เอสโซโอ้โห เปิดปากเข้าไปไม่ดีครับ รีบไปหน่อย น่าจะ
That'll be the last act of the first half.
แต่ง ก่อนสักที
Madrid come roaring back in quite some style.
โอเคครับ
We've got a very different game now.
นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ เรอัลมาดริด
The midway point of the game.
นำ
Oh, what a half.
เอซีมิ ลานอยู่สองประตูต่อหนึ่ง
It's, it's been pulsating and totally absorbing.
ครับ ตามประตูจากชองเดเล่
We're actually headed for a,
ชองเดล่า
a potential classic if this carries on.
เออ
This is insanely good.
ไม่น่ารีบเลย
Very little in it. The score at half-time is two goals to one.
โอ้ยบาเลซี่
Mbappe!
บาเลซี่ไม่ทันเลยแย่งบอลไม่ได้ บาเลซี่มัน
The keeper has reacted superbly there.
เน้นดักบอล เดียว
There's a certain aura about him today. Tremendous.
ยืนตำแหน่ง ไม่โอเคอ่ะ
And we have our very first corner.
ตัวอื่นเก่งกว่าเยอะ
Messi with the short one. Oh, shooting chance! Now, who's going to be first to this?
อ้าวกูเตกูเต
Madrid can start a counter here. And he's intervened well there.
ไม่ถึงครับไม่ถึงดอกบา
De Bruyne. Here's Rodri. Lino.
เวเนซิอุส
De Bruyne.
อืมบาเลเซ่บอกแล้ว แย่งบอลไม่ดีหรอกแต่มันชอบยืนตำแหน่งดี
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
เอ้ยยืนตำแหน่งก็ไม่ดี แต่ดักบอลดี
Milan clearly should have gone for the easier pass.
เฮ้ยล้ำ อยู่ดีแหละ
Now they'll have to quickly regroup.
ขนาดนั้นนะ อ้าวกูตีผม
Mbappe.
นี่ไง
Guti.
ไป ลองเติมบ้างสิ เองอะ
Now looking to orchestrate a counter.
เอาให้เหมือนชองสิ
He's a sharp little ball here. Now it's Bergkamp.
ข้าอุตส่าห์เปิดเองมาตอนแรกข้าหวังเองคนเดียวหวังพึ่งเองคนเดียวนะที่เปิดมาเพื่อเองนะ
Been intercepted. Michael.
ดูชองดิ ตัวที่ไม่ต้องการเล่นโคตรดีเลย
Oh, good spread. That's a shade optimistic.
อืมชองเป็นไง ชองผมเป็นไง
Milan showing a little more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required.
There is an irresistible, irrepressible look about them here.
ไม่แหลกครับ
You know, the interest value in this game might just take off from here.
ซิโก้ปั่นโค้งๆสามประตูต่อหนึ่งครับ โอเค
And with that goal comes comfort.
จับไปสองลูกเลยซิโก้โอ้ยลืมกดข้ามทำไมวะ ต้องดูดิ
The keeper deserves some sympathy there.
ต้องยั่ว ประสาทเขาได้
He may not have seen that until too late.
โถให้เขา หัวร้อนนะ ลืมลืมขอโทษ ทีเดี๋ยวดูใหม่
Two goals on the day, and he may not yet be done.
ไม่อยากจะออกใครออกเลย เล่นดีทุกคนเลย แต่เบิร์กแคมป์ไม่ดีอะไม่ไม่ไม่เฟี้ยวเบิร์กแคมป์ไม่ดีเลยอ้าวตัวยิงไกลครับ แล้วก็เพชรโทษ ตัวเนี้ยหน้ากรอบเขตโทษนี่ของเขาเลยครับ นอกนอกกรอบอะนอกเส้นเขตโทษอะของเซดอฟเลยครับ เขาไม่เล่นแล้วมั้งพี่
Substitution for Milan, number seventeen, De Bruyne. Coming on the field is
So, time for changes on both sides, actually.
number
อ้าวเดโก้
Well, that has changed the
เด โก้ก็ดีนะเกมเนี้ย
substitution in progress.
dynamic somewhat.
Listen, it's up to them now how they think about it from here, because for me it's crying out for them to force the issue.
อื ม ลีลา นัก ชองไปเลยครับ ชองชอง
And they're not going to make any further progress now.
อึ๊บไม่ถึง
He's shifting through the gears here.
วืดไป โอ้โตริโอลูกรักผม
Well seen, saw that coming.
เนี่ยตัวที่ เปิดมาไม่รู้จะทำอะไร
And it's played forward.
แต่ก็จับลงตัวจริงทุกนัดเลย
Now it's Eto'o.
เล่นโคตรดีเลยโตริโอ เดี๋ยวไมคอนเดี๋ยวจะลงปลดแล้วนะ เดี๋ยวดูอีกสักเกมสองเกมกัน จะเอาซาไกดี กว่า
Short-changes him with that pass.
ซาไกเล่นดีมาก
Eto'o.
โอ้ยโห fake shot ไม่ผ่าน อ้าว ได้มุมครับ ได้ปะ
Madrid claiming a corner, and the referee concurs.
ซิโก้ไม่ต้องลุ้นหรอกแฮตทริกเองเหนื่อยแล้ว อายุเยอะแล้ว อ่า คราวนี้ก็จะผิวๆแล้วครับ ลิเบอรี่ บียาครับ หรือเมสซี่ดีวะ ลิเบอรี่ด้วย อย่าลืมดู เดโก้ผมเป็นไง เดนเดสมา โอ้ยแต่ เดโก้เล่นดีมากเลย เสียดายใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนไปเถอะ
Substitution for Milan, number ten, Messi. Number ninety-nine, Mbappe. Number four,
โตริโอ
Big challenge, but
ได้โขกด้วยเสา แรก
fair enough.
number fifty-five,
And now they can spring out of defence.
Rodri. Coming on the field, Figo. Number eighteen,
Sergio Ramos.
เฮ้ยไมคอนไม่ลงไปละเออ
And it's Figo.
number three,
And that interception was
โอเค ชองผม โอ้โห
most necessary.
number eight, Bruno Fernandes.
Seedorf.
เอ้าเซดอฟ เสียหมดเซดอฟเอ้ย
Substitutions taking place.
ชองทำมาดีละ บาง บอลบางบอล
Oh, what a mistake!
<laughs> ได้ทุ่ม ดี ดีมึงไม่เสียบอลก็ดีแล้ว บาเลซี่ ไม่ค่อยชอบเลย เล่นไม่ดีเลย บาเลซี่อ่ะ ทุ่มอีกหนึ่งครั้งครับ
Out once more.
ชองมี skill ทุ่มไก่ว่ะ บีย่าไปเด้ ไปเด้ กำลังฟิตเลย กำลังฟิตเลย โอ้โห ฟิตจัด
Added time.
Added time going up here, it's three minutes.
ไอ้ช่องหลงหลงหลงลืม
Baresi promptly onto that, and that is that. And no, that was never going to make it.
โอเคครับ
Bruno Fernandes.
กรรมการก็เป่าหมดเวลาแข่งขันครับ
And time is up.
เรอัลมาดริดบุกมาเอาชนะเอซีมิ
What a match, what a comeback.
ลาน ได้ถึง บ้านสามประตูต่อหนึ่งครับ
That is how to respond to adversity.
ซิโก้ทำไปสอง
Truly deserving winners.
ชองนะชองยิงสวยมากนะ ชอง
How do you reflect on what we've seen?
ลูกรักผม
Look, you often need resolve and resilience when under more
And now I'd just like to read out
โอ้ยิงสี่ เข้าสี่อะไรเก่ง
pressure away from home, but I thought their efforts deserved that.
จริงผมอะ ยิงสี่เข้าสี่เข้าเซฟหนึ่งครับ
And with that, it's time for me.
เป็นประตูสามลูก โอเครอบตกชั้นแล้วครับ อีกกี่แต้มนะสี่แต้ม เหลือสองเกมเหลืออีก ต้องการสี่แต้มครับ จะไปดีสามโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ